สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับแน่นอนไฮไลท์วันนี้เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไปที่เวลาสี่ทุ่มตรงครับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธอันดับ สิบสาม ครับวูฟมี แปด แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แมนซิตี้มา ศูนย์ต่อสอง นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็ชูอัลโกเมส อันเดรครับมาเตอุส มาเน่ข้างหน้าจอห์นอารีอาสแล้วก็ฮวางฮีชานนะครับเจอกับบอร์นมัธอยู่อันดับ สิบสาม มี สามสิบ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะลิเวอร์พูลมา สามสอง นะครับปัญหาคือปล่อยเซเมนโยไปแถมจัสตินไคลเวิร์ตมาคัสทาวเนียเดวิดบรูคพวกนี้ก็ยังเจ็บนะครับตัวหลักก็แดนกลางลุยส์คุกครับแนวรุกอามีนอัตลี่เอลิจูเนียกลูปีนะครับแล้วก็เอวานิลซอนครับยืนกองหน้าเจอกันนัดแรกบอลหมัดเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ตามหน้าเสือเขามองบอลหมัดบุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับแม่บอลหมัดมาคืนฟอร์มในเกมชนะลิเวอร์พูลแต่ว่านั่นก็เป็นการเล่นในบ้านนะครับทีนี้มาเจอวูฟที่ช่วงหลังดีขึ้นนะครับมีไปสะดุดในเกมกับแมนซิตี้ก็เข้าใจได้แถมวูฟกำลังหนีตกชั้นนะครับเกมแบบนี้วัดใจวูฟซื้อสองมุมในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่ต่อมาเวลาสี่ทุ่มเช่นเดียวกันครับไปดูลีดส์ยูไนเต็ดอันดับ สิบหก จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอาร์เซนอลลีดยี่สิบหก แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเอเวอร์ตันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับดานิเอลฟาเคอร์ก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างอีธานอัมปาดูครับแนวรุกโนอาโอคาฟอร์เบเดนอารอนสันโดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับเจอกับอาร์เซนอลห้าสิบ แต้มหลังจากแพ้คาบ้านให้กับแมนยู สองสาม ในลีกนะครับก็ไปเปิดบ้านชนะคารัตอัลมาตี้ สามสอง ในแชมเปี้ยนลีกนะครับตัวหลักก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงหมดนะครับหลังจากที่พักยกชุดในเกมแชมเปี้ยนลีกครับซูบิเมนนี่ไรโอเดกาดบุกโยซาก้าทอสซาพวกนี้จะกลับมาเป็นตัวจริงครับเจอกันนัดแรกอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ ตามหน้าเสืออาร์เซนอลยังบุกมาเป็นต่อลีดนะครับลีดห้านัดหลังสุดแพ้เกมเดียวครับเรียกว่าเหนียวแน่นขึ้นในขณะที่อาร์เซนอลนี่สะดุดในลีกมาสามนัดสามนัดหลังสุดในลีกได้แค่เสมอสองแพ้หนึ่งนะครับจุดนี้น่าสนใจครับแม่เพียงแต่ว่าอาร์เซนอลก็พักผู้เล่นยกชุดเลยนะครับเพื่อเอาไว้เล่นเกมนี้นะครับพี่เห็นมองว่าลีดอาจจะวูบวาบหวือหวาแต่ว่าบอลสไตล์ลีดไม่ได้ตั้งรับดังนั้นเนี่ย ดูแล้วน่าจะมีช่องว่างให้อาร์เซนอลได้เจาะได้ครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมวัดใจอาร์เซนอลดีกว่าครับแม้ว่ามาเยือนต่อมีโอกาสสูงจะบุกมาเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูคู่นี้เชียร์อาร์เซนอลนะครับเราก็ปิดท้ายเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไปดูลอนดอนดาร์บี้ครับเชลซีอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมอันดับสิบแปดเชลซีเนี่ยสามสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกนะครับบุกไปชนะนาโปลี สามสอง ครับตัวหลักก็เปโดเนโตเอนโซไกเซโดโคพาเมอร์ชูอัลเปโดนะครับเจอกับเวสต์แฮม อยู่อันดับ สิบแปด มี ยี่สิบ แต้ม เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์มา สามหนึ่ง นะครับ ทีมปล่อยลูคัสปาเกต้าไปแล้ว แต่ก็ได้ตัวใหม่อย่างอาดามาตาเร่มา เดี๋ยวต้องดูว่าจะลงเลยหรือเปล่านะครับ แถมมีปาโบลกับตาตี้คาสเตยานอสอีก สอง ตัวใหม่ แล้วก็มีจารอดโบเว่นนะครับ ตัวหลักของทีม เจอกันนัดแรกเชลซีบุกถล่ม ห้าหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกม เขามองเชลซีเป็นต่อแน่นะครับ แม่เชลซีกลับมาเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับถือว่าฟอร์มก็กลับมาดีขึ้นนะครับ ชนะในลีกมา สอง เกมติดในแชมเปี้ยนลีกก็มาชนะ ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยกลับมาชนะ สอง นัดติดต่อกันในลีกครับ แต่พี่เจตมองว่าดูแล้วยังดูเป็นรองเชลซีแบบชัดเจนนะครับ ยิ่งเชลซีเล่นในบ้านวัดใจเชลซีดีกว่าครับ มองว่าการันตี หนึ่ง ประตู เบียดได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูนะครับ สรุป สาม คู่พรีเมียร์ลีกครับ ชอบไปที่วูฟ อาร์เซนอลและเชลซีนะครับ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับ สวัสดีครับ